ฮู้ว่าเปิ้นเปิดบ่อ เปิดบ่อ ผมก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ เปิ้นบอกเปิดบ่อ แต่งบประมาณตี้เปิ้นสัญญาว่าจะหื้อหมู่บ้านเฮาเนี่ย เปิ้นหื้อหรือยัง ตี้เปิ้นสัญญาไว้ สืบไปสืบมาเป๋นว่าเปิ้นยังบ่ได้หื้อครับ เปิ้นยังบ่ได้หื้อหมู่บ้านเฮา โดยประธานเหรัญญิกเนาะ คณะกรรมการ เปิ้นบอกบ่ได้รับเงิน ก็คือมันจะทำให้ผมต้องติดตามเรื่องนะครับ เพราะผมเป๋นอยู่ฝ่ายปกครอง ผมก็ไปเหนือไปใต้ พี่น้องชาวบ้านก็ถามผมว่า เปิ้นเปิดบ่อเนี่ย คนประเภทล็อบบี้กิ๋นนอกกิ๋นในนะ ผมเป๋นคนตรง ป้อผมจื้อเนี่ยครับ ป้อตรง ครับผม
ก็ทำอะหยัง ดินใผเป๋นคนเอาไป ดินอยู่ตี้ไหน จะตกลงกั๋นจะเอาเงินหรือว่าบ่เอาเงิน ดินทั้งหมดเนี่ย 100 กว่าลำเนี่ยอยู่ตี้ไหน ชุมชนของเฮาในเมื่อแกนนำของเฮาในชุมชนของเฮาเนี่ย
แล้วก็คือทางบ่อดินเนี่ย ทางพ่อหลวงก็ยอมรับแล้วว่า ได้เอาดินเนี่ย ดินที่บ่อเนี่ย เอามาถมถนน ที่พ่อหลวงบอกว่าถนนที่ดงป่าก่อ 30 ทางนี้ 20 นะ ตามที่พ่อหลวงว่าเนี่ยก็ประมาณ 50 ลำ โดยที่ว่าบ่อดินเนี่ย ขณะเนี้ยเขาจ่ายมาในรูปของดินเอามาถม ซึ่งเงินใน 100,000 ถ้าหักไป 100,000 แล้วเนี่ยมันยังไม่ครบ ยังไม่ครบ 100,000 ตัวประกอบอยู่ 50,000 ถ้าตีซะ ถ้า 50 เนี่ย 55 ถ้าคันละ 550 55 25 มันก็จะขาดเงินอีกประมาณแสนน่ะ เป็นแสนนะ ครับ นี่เราพูดถึงประเด็นก่อน ครับ แล้วที่เราจะไปเสนอไปที่ศูนย์ดำรงธรรมเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ไอ้เราที่เราทำเรื่องเสนอไปเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้บิดพลิ้วอะไร เพียงแต่ว่าจ่ายมา มันยังไม่ครบ ใช่ไหม
ในกรณีนี้นะคุณติ๊ก ที่
จับประเด็นไว้ เพราะฉะนั้นพ่อหลวงอู้เปิ้นอู้ตี้บ่ได้เอาเงิน เพราะฉะนั้นเงินจะต้องอยู่ตี้เปิ้นว่า แม่นเจ้า อาจจะเป๋นเงินไทยกิ๋นฟรี พ่อหลวงได้บอกว่าบวกไปตี้เงิน เฮาต้องจับประเด็น บ่ใจ้ว่าเฮาจะปักปำไปตี้พ่อหลวง จับประเด็นของเปิ้นโตยนะเจ้า ตรงนี้ เฮาก็ตกลงกั๋นว่าเฮาจะเอาเงิน คนตี้เฮามีเงินดินน่ะ เฮาก็ต้องเอาเงิน แล้วขุดดินก็บ่บอก แล้วพ่อหลวงไปคนเดียวก็ต้องถาม เพราะว่ามันจะมีอ้างอิง เมื่อกี้ยังมีท่านมนูญบอกว่ามีใผไปเลย สท.คนนี้ไปเลย จะต้องบอกว่า สท.คนนี้เป๋นใผ เจ้า ต้องบอก บ้านเฮามี สท.อยู่สองคน ตี้ในปัจจุบันนะ โอเค ก็บ่เป๋นหยังเจ้า เอาต๋ามตี้เปิ้นว่า
พี่น้องเห็นชอบว่าจะหื้อทางคณะกรรมการหมู่บ้านยื่นเรื่องไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับ ขอมติยกมือนะครับ ที่ประชุมนะครับ เราจะได้บันทึกภาพไว้ว่าเราจะได้ยื่นเรื่องไปกับเราได้ประชุมกันแล้ว ครับผม ขอบคุณครับ เราก็ได้จัดการประชุมนะครับ กรณีเรื่องของการทำประชาพิจารณ์เมื่อ 2 ปีก่อน เรื่องบ่อดินนะครับ เปิ้นก็ได้มาขอประชาพิจารณ์ในหมู่บ้านเฮา แต่เปิ้นก็หื้อคำมั่นสัญญาว่าจะได้จ่ายเงินหื้อกับหมู่บ้านเฮา โพธิ์ทองเจริญ 100,000 บาท ดงป่าก่อ 50,000 บาท แต่เปิ้นเปิดบ่อไปประมาณปี๋นึ่งละ เปิ้นก็บ่ได้มาชำระเงินต๋ามตี้เปิ้นหื้อคำมั่นสัญญาไว้ เฮาก็ได้ทวงถามตังผู้ประกอบการตลอด แต่ก็บ่ได้คำตอบตี้ชัดเจน จวบเถิงอาทิตย์ตี้แล้ว ทางทีมงานของเขาและคณะกรรมการ ก็ได้ไปติดต๋ามตี้บ่อดิน ไปจ๋นเจอเลขาของเปิ้น ก็ได้เบอร์โทรของเปิ้น ก็ได้สอบถามเปิ้นว่า กรณีเนี้ยทำไมบ่ทำต๋ามสัญญาตี้หื้อกับหมู่บ้านไว้นะครับ เปิ้นก็นัดหมายกั๋นวันนี้ว่าจะมาเคลียร์ มาคุยชี้แจงกรณีเรื่องตกค้างหื้อจบ แต่เปิ้นบ่มา แต่เปิ้นก็หื้อข้อมูลผมว่า เปิ้นได้จ่ายในรูปแบบเงินแสนนะ เปิ้นหักเป๋นเงินบ่อดิน โดยมีคณะกรรมการบางส่วนไปตกลงกับผู้ประกอบการว่าเปลี่ยนเป๋นดิน โดยตี้คณะกรรมการหมู่บ้านส่วนใหญ่เปิ้นบ่ฮู้ บ่ได้รับเรื่อง รับรู้ เปิ้นบ่รับรู้ ก็เลยเกิดก๋านตี้มาของก๋านประชุมวันนี้ แต่เปิ้นก็ได้นัดหมายแล้ว แต่เปิ้นก็บ่มานะครับ เปิ้นก็บ่มาติดต๋าม
ส่งเรื่องนี้ไป
ครับ
แล้วมติที่ประชุมวันนี้นะครับ
มติที่ประชุมวันนี้ ในเมื่อเฮาหื้อโอกาสเปิ้นมาชี้แจง เปิ้นบ่มา ในที่ประชุมก็เห็นชอบว่าจะยื่นเรื่องไปที่ศูนย์ดำรงธรรม เพื่อหื้อทางหน่วยงานราชการประสานเปิ้นมาชี้แจงกับหมู่บ้าน ต๋ามข้อตกลงตี้ได้คุยกั๋นไว้